นี่ค่ะ ขนมจีนน้ำยามื้อเย็นของยายยอยนะคะ ไปตลาดมาวันนี้ได้หลายอย่างนะคะ แต่ว่าเลือกกินขนมจีนค่ะ
กินด้วยได้ไหม
<laughs> มีคนอยากกินกับยายยอยด้วยนะคะ มีซื้อมานะคะ ชุดหนึ่งสามสิบห้าบาท แต่ว่ากลัวไม่อิ่มก็เลยเบิ้ลมาอีกสิบบาท น้ำยาน่าจะเหลือ
กินด้วย ของโปรด <laughs>
มีคนขอกิน ตอนเราไปไม่ฝากเรานะฝากอยากกินอย่างอื่นพอเราซื้อขนมจีนมาอยากกินขนมจีนกับเราค่ะ ให้กินดีด้วยไหม ให้กินด้วยดีไหม แต่ว่ายายคนที่ยังไม่ค่อยชอบถั่วงอกเท่าไหร่ เติมขนมจีนอีกพอไม่อิ่ม นี่ค่ะ <laughs> ดูขนมจีนย่อยๆพูนจานนะคะ
ขอชิมหน่อยนะ
ค่ะ อยากกินไหม อันนี้น้ำยาผสมผสมนะ น้ำยาผสม ขนมจีนน้ำยาแกะนะคะทุกคน กินดูจะได้ไหม
โอ้กินเขาไปอิ่มแล้ว
แต่ว่ามันเผ็ดนะเจ้าเนี่ยใส่น้ำยาได้เลย นี่ค่ะ พอมาแล้วก็น่ากินนะคะ
เอาลูกชิ้นใส่จานขอบโต
นี่พอเสร็จแล้วก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ
แบบ
โคลีแล้วก็โซยกันเลยค่ะ ที่ผมว่าสิยังจะกินเบิดบ่ ขนมจีน
ที่เหลือฉันได้
น้ำยาผสม
โอ้
หิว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  อืม อร่อย แต่เผ็ด เผ็ดนิดนึง แม่ค้าน่าจะมือหนัก อืม ผักน้อยไปหน่อยไม่ได้ซื้อผักมาเพิ่ม ว่าแต่อัดคลิปงั้นไหน ลดเสียงเพลงเรียนผ่านทันที อืม อืม ผักอีซู เผ็ดนะ เอาเหรอ มีคนอยากได้ไปต่อที่เผ็ดอ่ะ ตลาดอยู่ไหนวะ ลูกชิ้นเขาเล็กๆน่ารักน่ารัก แบบ ให้พี่เข้าไปครึ่งนึง รวมชุดนี้ สี่สิบห้าบาทขนมจีนเพิ่มสิบบาท อร่อยได้ทั้งครอบครัว